สาธุชาวพุทธทุกท่าน วันนี้ ผมก็มาฝากมีเรื่องมาฝากเตือนชาวพุทธทุกท่านนะครับ หลังจากที่ได้ยินข่าวเรื่องของการปฏิบัติเสพกามและการปฏิบัติฆ่าตัวตายในศาสนาพุทธ คำสอนของพระพุทธองค์ไม่เคยสอนในสิ่งเหล่านี้ พระพุทธองค์ล้วนแล้วแต่สอนให้ ละสิ่งเหล่านี้ การฆ่าตัวตายเป็นบาปมหันต์ การฆ่าตัวตายหรือการสละชีวิตในศาสนาพุทธ พระพุทธองค์หมายถึงการสละชีวิตออกจากอบายมุขและกิเลสทั้งปวง เพื่อที่จะมาบำเพ็ญเพียรเพื่อละ กิเลส ไม่ใช่การประหัตประหารหรือการฆ่าตัวเอง ให้สิ้นไปเพื่อบูชาให้สำเร็จธรรมอันสูงสุดของพระพุทธองค์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดมากๆนะครับ และพระพุทธองค์ก็ไม่เคย บอกให้ ใช้เงินทำบุญ ในศาสนาพุทธมีสิ่งที่จะทำให้เกิดบุญกุศลได้ อยู่สามอย่างก็คือ กายวาจาใจ และการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรบูชาพระพุทธองค์ เท่านั้น แต่การใช้เงินคือการบำรุงพุทธศาสนา และ การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในสิ่งที่ขาดแคลน เมตตา ให้ทานซึ่งกันและกันเท่านั้น ส่วนการจะเกิดบุญบารมีกุศลนั้น ในกฎของศาสนาพุทธ คือการปฏิบัติด้วยกายวาจาใจ บำเพ็ญเพียรภาวนาลดละเลิกกิเลส นี่คือหนทางของศาสนาพุทธ อยากฝากชาวพุทธทุกคนให้มีสติและปัญญา กันให้มากๆนะครับ ทุกวันนี้เริ่มมีลัทธิแปลกๆเข้ามามากมาย ก่อนที่จะเข้าไปศึกษาและปฏิบัติธรรมในสำนักใดวัดใด ขอให้ใช้สติและปัญญาพิจารณาให้มากๆ ให้หลักธรรมนั้นอยู่ในความเป็นจริง แล้วค่อยปฏิบัติ หากไม่จริง ก็ต้องใช้สติและปัญญาเพื่อหลีกหนีออกมา ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สาธุครับ